เดินแบบนะเดินแบบเดินแบบก็ต้องมีตัวอย่างดิ
เดินแบบ อ่ะขอตัวอย่าง
พี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อม พี่ป้อมเชิญเป็นตัวอย่างให้น้องหน่อยน้องหน่อยพี่ป้อมพี่ป้อมฉันรู้ว่าแกทำได้แกนั่นแหละออกมา เดินแบบเดินแบบ เดี๋ยวนี้ลาม เมื่อก่อนเราแค่ที่ปรึกษากันสีขาวเดี๋ยวนี้ลามลงมารุ่นน้องแล้วไอ้หน้าเก่าๆหน่อยเดี๋ยวเราให้ทำ
อ่ะ อ่ะ
เดินแบบ นะ เดินลงไปข้างหน้าไปทางซ้ายไปทางขวา
อ่ะเดิน นี่
ดูตัวแบบเลยนะดูตัวแบบดูโอ้โห
อ่า
แพ้แล้วแพ้แล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เลย
นี่นะเดินไปข้างหน้าซ้ายขวาแล้วกลับมาที่เดิม พอด้วยพอด้วย มามามา โอ้โหไปใหญ่เลย ได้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 
อ่า
อ่ะขั้นแรกขั้นแรกเดินเลยเดินเลยเดินเลย
อ่ะเดินเลยเดินเลย
เดินตามแต่ไม่ต้องเข้าไปนู่นนะเอาแค่ข้างหน้าพอแล้วก็กลับขึ้นมาโพสก่อนหนึ่งแชะเดิน
อ่ะเดิน
ปิดทรงก่อนปิดทรงก่อน
อ่า ออกขวาก่อนออกขวา
โพสด้านหน้าทีนึงโพสด้านหน้าทีนึง ไปขวาไปขวา เอาโพส
อ่า
ไปซ้ายไปซ้าย
ไปซ้า
ไปซ้ายไปซ้าย
ย อ่ะโพส
อย่างย่างสามถูกกราบกราบกราบ
อ่าท่านที่สอง
สวนทางไปที่สองเลยแคทวอล์กเดียวกันไป
เล ย
โพสก่อนหนึ่งลื่น
อ่า
อารมณ์ โพสด้านหน้า เอาไปขวาโอ้มีหมุนด้วยเฮ้ย เอาสองคะแนนออกแนวสองคะแนนไปด้านซ้ายด้านซ้าย โอ้ย3 เดือนจะถึงไหมนะแกเดินอย่างเงี้ย โพสโพสโพส กลับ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  กลับกลับกลับ ขั้นที่สามเดินสวนไปเลยแคทวอล์กเดียวกัน
อ่า น้องโสหนุ่มยกโลก
โพสหนึ่งโพสหนึ่งโพสหนึ่งโพส ไปขวาไปขวา
อ่า
เฮ้ยมีหนีบนมด้วย
มี มีอีกด้วย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ไปซ้ายไปซ้าย
ไปซ้ายไปซ้าย ตายแล้ว มาค้นพบตัวเองตรงนี้นี่เอง
กลับมากลับมา
กลับมากลับมากลับมา เดี๋ยวจะหลุดไปมากกว่านี้
ท่านที่สี่ท่านที่สี่
อันนั้นที่สี่เชิญเชิญสวนไปเลย มาเอาโพสหนึ่ง
โอ้
โพสสอง กลับไปขวา ดูผิวผิดปกติ กลับมากลับมา ดนตรีพอ
โอเค